กินอะไรอ่ะ สงสัยปลาตัวนั้นแน่เลย นู่นอ่ะ ไม่มีใครแย่งเลย กินตัวเดียว นั่น โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ปลาตัวนั้นนะ ปลาตัวนั้นต้องเห็นหัวสิ นั่น นั่น มุดเข้าไปในรูอ่ะ นั่น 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 มุดเข้าไปในรู อะไรอยู่ในรูอ่ะ เอา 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 กิน กิน อะไรอยู่ในรูอ่ะ ฮะ นกตัวนั้นก็ยืนเฝ้า เฝ้าเศษอาหาร หั่น มุดเข้าไปอีกแล้ว มุดเข้าไปอีกแล้ว อะไรอยู่ในรู นั่น นั่น อะไรอยู่ในรู สงสัยจัง โอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ นั่น โผล่หัวขึ้นมาอีก นั่น นกตัวนั้นเดินหนีแล้ว นกตัวนั้นเดินหนีแล้วนั่น นั่น นั่น ว้าย มุดลงไปอีกแล้ว มุดลงไปอีกแล้ว นั่น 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 น่ากลัวมาก อุ้ย กินอะไร กินอะไรอะ มุดเข้าไปอีกแล้ว นั่น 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 อะไรอยู่ในนั้นน่ะ สงสัยจังเลย นั่น มุดเข้าไปในรู นั่น นั่น โอ้ คอขึ้นมา โอ้ย ไปแล้ว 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 เสียงเครื่องตัดหญ้าเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ เครื่องตัดหญ้า แต่เจ้านกปากห่างยังไม่ไปไหนเลย โอ้ย อุ๊บ ไปแล้ว ดู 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 หากินอะไรอ่ะ ไปแล้ว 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 นั่น นั่น ใหญ่มาก ใหญ่มาก ไวเลย ฮะไปอีกแล้วค่ะ เนี่ย ปลาใหญ่ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้ามาฝั่ง เข้ามาฝั่ง เนี่ย ใหญ่มากค่ะ นิ่งเลยค่ะนี่ นิ่งแหละนิ่งแหละ ตัวใหญ่จริงๆ เนี่ยดูดูค่ะดูดูนาง นู่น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  นกนกนกไป <laughs> นกกำลังจะไปค่ะ นี่ โอ้ยภาพมืด ย้อนแสงฝั่งนี้ ก็เอาภาพปลาใหญ่ดีกว่านี่ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ใหญ่มากค่ะดู ไปแล้วไปแล้วออกนอกฝั่งไปแล้วค่ะนกนก โอ้ใหญ่มากเลย ไปแล้วพวกนก จะไปไหนกันน่ะนู่น นู่นค่ะนู่น นู่นโอ้โหเยอะมากเลย โอ้ โอ้ย ขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง ไปแล้ว ใหญ่มากค่ะรุ่นนั้นน่ะ อุ้ย มาใต้ขอน มาเลยมาเลยโอ้ย เนี่ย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  ตัวใหญ่จะบุกมา <laughs> ตัวใหญ่จะบุก ใหญ่มาก นี่ โอ้โห เขาจะมาเขาจะมารุ่นใหญ่อืด อืดมาอีกแล้วรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว เข้ามาในไม้อีกแล้ว อุ้ย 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 เอา เป็นไงเป็นไง ลูกแม่มาใหญ่มากว้าวอู้ มานิ่งเลย ใต้ขอนไม้เนี่ยนิ่งเลย เออ อือหือ โอ้ใหญ่มากค่ะนี่ เข้ามาใต้ขอนอุ้ย อืม อืมอืม อืม อืม โอ้หางอยู่ไหนหางหางหล่น ว้าย โอ้ย อืม เข้ามา โอ้นี่ใหญ่มากค่ะ เนี่ยแม่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ นางพญาหรือเปล่า ใหญ่มากค่ะ มาใหญ่มากค่ะนี่ เข้ามาอีกแล้วไปไปไป นู่นนู่น โอ้ไปอีกแล้ว ดูค่ะดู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  โอ้ หางไปไปไป เข้ามาอีกแล้วใต้ไม้ค่ะนั่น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  นั่น เข้ามาใต้ไม้อีกแล้ว โอ้ ไม่ค่อยชอบมัน ตรงนี้อ่ะ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่มาชะลอ รุ่นน้องรุ่นน้องเข้ามา มากันเต็มเลยค่ะเพราะตรงนี้มีรากไม้นะคะนี่ นี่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  นี่ มืดมืดมืด ไม่ชัด นี่ รากไม้อยู่นี่เขาก็มากันเต็มเลย นะ นะ นู่น อ้าว ดันเข้ามาดันดัน ใหญ่มากค่ะอยากขึ้นฝั่งนั่นนะ มาชะลอ รากไม้เต็มตรงนี้เนี่ย อะไรอะไร อะไรอะไร อะไร โอ้โห ดูน้ำดูน้ำดูหางนู่นค่ะนู่น รุ่นใหญ่ขึ้น เสียงปลา นั่งชมค่ะนั่งชมโอ้ยนู่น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  โอ้ย โอ้ย ยาว นู่นนะคะ นู่นนู่น นู่น ไปไหนละ ไปไหนละ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ไปไหนละ ใหญ่มากเลย จับคู่กันน่ะ ไปแล้ว มิดเงียบ <laughs> โอ้โห ดูสิคะ น้ำจน นั่น นั่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้โห โอ้โห นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลาจับคู่กันน่ะ อื้อหือ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ นู่นน่ะ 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 โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ดูพวกเขาจะขึ้นฝั่ง พวกเขามาชะลอ ชะลอ ชะลอกัน อื้อหือ ตัวนี้นิ่งมากเลยค่ะ เนี่ย กลมๆ เนี่ย นิ่งมากเลยเนี่ย เนี่ย นู่นน่ะ นู่น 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 ตรงรากไม้นู่นค่ะ นู่น นู่นน่ะ นู่น อ่ะ จะเข้ารากไม้น่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว นู่น นู่นน่ะ เอ้ย รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ อื้อหือ นู่นนะคะ ใต้รากไม้นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใหญ่มาก นั่นน่ะ ดู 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 ใหญ่มาก นั่น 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 รากไม้อยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเขาม้วนหางกลับ มืด <laughs> โอ้โห นู่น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  นั่นนั่นนั่น นู่น อยู่ใต้รากไม้อะ นู่นนะคะ นู่น ไปแล้วไปแล้วนู่น นู่น มืดมืด โอ้ย ใหญ่มากค่ะ นู่น นู่น ถอยละถอยไปละถอยละ พวกนี้ชอบขึ้นฝั่งมากเลย เนี่ย เนี่ย นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้ ไปแล้ว เห็นแต่หาง ตกใจตัวนี้มา เนี่ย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  เนี่ย ตกใจหมดเลย โอ้ นู่นนะคะนู่นนู่นน่ะนู่น โอ้หากินตามฝั่ง วันนี้หากินตามฝั่ง บางวันก็ออกกลางน้ำนะคะ นู่น โอ้ยขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งแล้ว เอ้ย <laughs> นั่นนั่น นั่น นั่นน่ะ อือ หากินปลาตามฝั่ง นู่น